ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมนราวิชญ์ สุขสว่าง คลิปวันนี้อาจจะมาแปลกๆหน่อยนะครับว่า คลิปนี้มาแต่เสียงนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะมารีวิว MV 2 เพลงที่ผมดูครั้งแรกไปนะครับ คือเพลง Lipstick เอ้ย Lipstick ของ quadlips กับ Hide&Freak ของ peachyou นะครับ เริ่มจากเพลง Lipstick ของ quadlips ก่อนเลยนะครับ คือตอนดู MV เพลง Lipstick ของ quadlips ครั้งแรกคือ โห เขาเรียกว่า สะดุดตามากนะครับ ถ้าใครสังเกตที่เฟรมถือสเก็ตบอร์ดอยู่อะ ผมแนะนำว่าให้ย้อนกลับไปดู เพลง #สุกินดักก่อน เลยครับ เพราะใน MV Lipstick คือ คนเล่นสเก็ตบอร์ดล้วนนะครับ ถือได้ว่าเป็น MV ที่สะดุดตาสุดๆละ 10 เต็ม 10 ไปเลยแล้วกันนะครับ สำหรับเพลง Lipstick ของ quadlips แล้วก็มาอีก MV เพลงหนึ่งที่เปิดตัวเพลง Hide&Freak ที่ชั้น 5 รัชดา เดอะสตรีทรัชดานะครับ คือจะบอกว่าตอนดู MV Hide&Freak ครั้งแรกคือโห ยังกับ เขาเรียกว่ายังกับหมอดูไพ่ยังไงอย่างนั้นนะครับ ในส่วน MV ก็คือโห เหลือจะเชื่อเลยก็คือ ฉากหลังอะคือเป็นภาพวาดอยู่แล้ว ถ้าใครสังเกตภาพวาดที่อยู่ข้างหลังของ peachyou นะครับ สังเกตได้จากฉากตอนเต้นนะครับ แล้วฉากตอนเต้นคือ สวยมากครับ สวยมากของการตัวเลยนะครับ สำหรับเพลง Hide&Freak ของ peachyou เพลงนี้ 10 เต็ม 10 อีกหนึ่งเพลงนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิว MV เพลงสองไม่สิสองเพลงของ quadlips กับ peachyou นะครับ Lipstick ของ quadlips และ Hide&Freak ของ peachyou นะครับ หากข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาที่นี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ